ผมชี้ไปนะครับ อันนั้นคือเป็นเรือนไทยหมู่นะครับ หมู่ เรียกว่าหมู่อะไรหมู่สามเรือนไทยมีหมดสี่ประเภทด้วยกันนะครับ เรือนไทยเดี่ยว เรือนไทยเดี่ยวคือมีเรือนเดียว นะครับ อย่างเนี้ยเรือนไทยหมู่หมู่สามครับมีอยู่สามเรือนด้วยกันนะครับ ก็จะมี เรือนไทยหมู่ก็เป็นหมู่สามหมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่เก้าและเรือนไทยที่หนังในหนังดังๆเนี่ยเรือนไทยหนังแบบเรือนเหมือนลูกทาสประมาณพรหมลิขิตอย่างเงี้ยอันนั้นเรียกว่าเรือนข้าวบดีผู้แบบมีมีแบบข้าราชการในประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรือนอีกอย่างครับเขาเรียกเรือนแพ สี่อย่างด้วยกันเพราะฉะนั้นมาที่บ้านแหลมจริงๆแล้วได้เรือดูเรือนทั้งหมดครบหมดเลยนะครับ แต่ต้องใช้เวลาล่องเรือประมาณสักประมาณสักห้าชั่วโมง ก็จะเห็นในแต่ละบ้านละบ้านละบ้านนะครับ เอ็ม ไอ ที นะครับ สิ่งหนึ่งที่คู่กับเรือนไทยเดี๋ยวขออนุญาตก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมชี้ไปตรงนี้ตรงบ้านสี ตรงนี้จริงๆเรียกว่าบ้าน สีอันนี้สีอะไรนะสี สีฟ้า สีตองอะไรประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นเนี่ย อันนี้เรียกว่าบ้านแต่จริงๆถ้าเป็นตรงเขาเรียกว่าเรือนไทยเป็นเรือนเขาไม่เรียกบ้านนะครับ เป็นเรือน เป็นเรือนครับบ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียว เห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจฉันเปลี่ยวนักหนา แต่เนี้ยแล้วเป็นเป็นเป็นเพลงบทเพลงใต้ถุนเรือนเรือนไทยเนี่ยก็จะมีเรือเห็นไหมจะจะมีเรืออยู่เป็น